รอบนี้โหวตน้ำรั่วเราโหวตกันคนละ1ใบอยู่ดีแต่จะมีเรือรั่ว2ลำก็คือเดี๋ยวดูผลโหวตกันอีกทีหนึ่งว่าอันดับ1อันดับ2อ่ะคือลำไหนถ้าเท่ากันมายเป็นสิทธิ์เลือกว่าจะให้ลำไหนรั่ว
หนึ่งสองสาม
2 3 สีฟ้า
สีดำ
สีฟ้า
สีกัปตัน
เหลือง
เอาเว้ย
เอ้ยมาเลยกับตัน
เฮ้ยกัปตัน
มาเลยกับตันมาเลย
มาเลยกับตัน
กัปตันคอลีนมาแล้ว
สองลำใช่ไหมสองลำเจาะสองลำไหม
จ่อ2ลำเลือกก่อนทีละลำ
ได้กูเจาะไอ้เหลืองก่อนเลย
เอาเหลืองนะไอเหลืองมีช่องว่างอยู่ไม่เป็นไร
อ้าวสมง
เฮียเจาะเรือกูเฉย
ไปเจาะไอ้ขาวต่อ
เรียบร้อย
ไปทะเลาะกันเอง
รอไว้ก่อน
คอนฟ lict มีแล้วก็คือไอเหลืองอ่ะมันมีช่องว่างเพราะฉะนั้นน้ำเข้าได้แต่ไอขาวเนี่ยเรือเต็มดังนั้นคนที่มีส่วนได้เสียในการโหวตครั้งนี้คือคนที่อยู่บนเรือไอขาวได้แก่สีขาวสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็สีเขียวมีใครบ้างนะมีกู
ไม่มีกูอ่ะไม่มีกูอ่ะ
อ่ะใน4คนเนี้ยต้องโหวตแล้วใครที่โหวตสูงสุดเนี่ยจะต้องถูกเตะออกจากเรือนี้ไป
อยากเห็นคนตายคนแรกก่อนอะ
เฮ้ย
เลือกดีๆคิดดีๆคนที่ตายคนแรกของทุกๆเกมต้องเป็นใคร
กัปตัน
คุณต้องคิดดีๆนะ
เฮ้ยมันหันมามองไอ้จุด
ไม่อยากแกล้งมันดิ
มึงหันมามองแบบ
บทมันล็อกไง คนที่ตายคนแรกของทุกๆเกมต้องเป็นใคร คุณจะไปทำลายความอันนั้นไม่ได้
ก็เลือกแล้ว
เอามา1 2กัปตัน
มันกลัว
นี่ไงนี่ไง
มันกลัวมันกลัวมันกลัว
คุณผู้ชม มันลอยเขียวหมดเลย
ล็อกผลล็อกผล
เออบทมันล็อกแล้ว
เออหวยล็อกเกิน
คุณจะทำให้มันไม่ล็อกอ่ะ
ก็กูรู้
ไอ้
ไม่ชุดเนี้ยมึงคนเดียวไงก็ลงไปก่อน
นี่ไงนี่ไง
มันกลัวมันกลัวมันกลัว
คุณผู้ชม มันลอยเขียวหมดเลย
ลงอันนี้ตายเลยปะ
ตายเลย
ตายเลย
เอาใคร
เอาเหลืองออก
โอ้
เอา
มึงไม่เอาตัวใหญ่ออกวะ
ไม่ได้ต้อง
ไม่มันต้องเอา
ไม่
เอาสี
ตัวเล็ก
หมายถึงว่า
ฟ้าออกก่อน
คือถ้ามันมีถ้าบนเรือมันมี2ตัวระหว่างใหญ่กับเล็กอ่ะมันบังคับว่าเอาเล็กออกก่อนเสมอ
เอาไอ้ฟ้า อ่า ไม่ใช่อะไร
ทำไมตายคนแรกได้ไงมันผิดละ
ถ้าสีฟ้าออกมันจะกลายเป็นเท่ากันหมดไงคะแนน
ไม่เป็นไร
ไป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 
อย่างนี้มันผิดแล้ว
ไปไป
มันผิดแล้ว
แต่ว่ากัปตันที่ใช้แล้วเนี่ยก็คือถือว่าใช้เลยนะครับก็คือแต่ละคนเนี่ยมันมีการ์ดกัปตันแค่3ใบแปลว่ามันมีแค่คนละ3สิทธิ์นะครับผมใช้สิทธิ์แรกไปแล้ว